ใครเป็นสาวที่มีข้อมือยาว 15 เซนแบบแวมบ้าง บอกเลย หาใส่ข้อมือยากมากๆเลย คัดมาให้ดูมีอะไรกันบ้างไปดูกันจ้า ดูกันเพลินๆไปเลยนะคะ มีทั้งหมดกี่เส้นกันนะ มีทั้งหมด 1 เส้น อันนี้เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 4 ตันๆ แล้วก็เส้นสุดท้าย เส้นที่ 5 ค่ะ ข้อมือ2สลึงที่แวมเลือกมาให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่ไม่ใหญ่มากนะ จะเป็นแบบเล็กๆหน่อยนะ เหมาะกับคนที่ข้อมือเล็กๆนะจ๊ะ เหมือนกับอันนี้นะคะ เขาก็จะมีการแต่งประดับฉลุตรงกลางแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ แบบว่าสำหรับการเลือกใส่ข้อมือทองนะคะ อย่าใส่ที่มันหลวมจนเกินไป ควรใส่ที่พอดี เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย พอใส่ไปเนี่ยทองเนี่ยจะมีการยืดหรือขยายได้นะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกงูมีความตุ้งติ้งนะ ตุ้งติ้งด้วยอะไร ถุงทองและดาวไปอีก ตันๆเรียบๆก็ต้องเส้นนี้เลยจ้า ที่ร้านยังมีการบริการออมทองเหมือนเดิมนะคะ ออมไม่มีกำหนดเวลานะ ขั้นต่ำ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ